คนดังระดับโลกทำประกันอวัยวะส่วนไหนกันบ้าง เริ่มจากวงการนางแบบรุ่นเก่าอย่างไฮดี้คลุม นางแบบสุดฮอตของชุดชั้นใน Victoria's Secret เธอทำประกันขาเรียวงามทั้งสองข้าง ไว้ในราคา 2 ล้านดอลลาร์ คิม คาร์เดเชียน อินฟลูเอนเซอร์ตัวท็อปของโลก ประกันบั้นท้ายไว้ที่ 21 ล้านดอลลาร์ บรูซ สปริงทีน ทำประกันเสียงมีมูลค่าสูงถึง 6 ล้านดอลลาร์ มาราย แครี นักร้องเสียงทรงพลังที่ทำประกันเรียวขาคู่งาม และเสียงแบบแพ็คคู่ในราคาสูงถึง 770 ล้านดอลลาร์ ดอลลี่ พาร์ตัน นักร้องหน้าอกหน้าใจใหญ่โต ทำประกันหน้าอกของตัวเองไว้ที่ราคา 600,000 ดอลลาร์ ตั้งแต่ปี 1970 ซึ่งตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นเป็น 3.8 ล้านดอลลาร์แล้ว เจนนิเฟอร์ โลเปส ทำประกันบั้นท้ายดีระเบิดของเธอไว้ที่ 27 ล้านดอลลาร์ เดวิด เบคแฮม เคยทำประกันขาของตัวเองไว้ข้างละ 40 ล้านยูโรเมื่อนานมาแล้ว แต่พออายุมากขึ้น เขาเปลี่ยนเป็นประกันทั้งตัว มูลค่า 195 ล้านยูโร เลโอเนล เมสซี่ ทำประกันขาของเขาในราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ สูงถึง 750 ล้านยูโร คีธ ริชาร์ด มือกีตาร์ดังระดับโลกของวง Rolling Stone ทำประกันนิ้วกลางข้างซ้ายที่เขาชอบโชว์จนกลายเป็นเอกลักษณ์ในราคา 1.6 ล้านดอลลาร์ อดีตนักมวยแชมป์โลกชาวอังกฤษ ไนเจล เบน เคยทำประกันกำปั้นด้วยมูลค่าประกันสูงถึง 16 ล้านดอลลาร์ จูเลีย โรเบิร์ต ผู้หญิงบานฉ่ำที่โด่งดัง ทำประกันรอยยิ้มและฟันของตัวเองไว้ที่ราคา 30 ล้านดอลลาร์ กอร์ดอน แรมซีย์ นักชิมระดับดาวมิชลิน ประกันลิ้นและต่อมรับรสของเขาด้วยมูลค่า 10 ล้านดอลลาร์ เดวิด ลี โรธ นักร้องนักแต่งเพลงชาวอเมริกัน มาแปลกกว่าใครกับการประกันสเปิร์มด้วยมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์